เอางัวไปล่ามพี่น้อง งัวน้อย สงกรานต์ไปได้ไหม ไป ไป เอางัวออกไปล่าม สงกรานต์มันได้ตอนสงกรานต์ค่ะพี่น้อง โตเมีย
มือมันจะบอกเขาคอกบ่มืดมาเลยดิ
จักโมง หนูบ่ได้เบิ่งเวลา
มืดมาเลยค่ะ
เอออีหลีดะมืดอีหลีดะฮะปุ๊ ปุ๊ บ่ได้เบิ่งพยากรณ์อากาศอีก คันบ่ถ่ายคลิปได้เบิ่งพยากรณ์อากาศก็ฮู้นะจักเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
เข้าคอกผม
มืดมาแล้วเนาะ
ตายห่ามันโดด
สงกรานต์ข้องขาอีสงกรานต์ เส้นเราตัดหญ้าเราคือยังบ่ทันนั้นตืดๆให้เบิ่งพี่ชายตัดหญ้า ไฟดับพี่น้องมืดมือมืดมาแล้วผม พี่สะใภ้จะเอางัวมาล่ามบัดนี้มันมืดมาแล้วเราจะเอาเข้าคอกแล้ว มาเบิ่งสวนแตงเรา จักเราตัดอยู่ทางใด สวนมักแตง ชลประทานอมอ สวนแตง เราเก็บมันจนอันนั้นหมดแล้วพี่น้อง ห้วยหมดแหละ เลาะสวนแตง มาถ่ายคลิปสวนแตงของพี่ชาย อันนี้ชลประทาน ไม่ได้ใส่อีโอบมา คลองส่งน้ำนะ อย่างพิทางบอก นี่เด็กป้าหน่วยนี่คือหน่วยบักใหญ่ ผู้ ผู้ หน่วยบักใหญ่ เมื่อวานก็เอาเมื่อละสี่หน่วย ก็เลยบ่เอา ไม่เห็นเอาขาย สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณอันนี้หญ้าเราปลูกไว้ให้งัวเราได้นี่ เราสิตัดหญ้าขนาดไปผ่ามือมามือ แสดงว่าประหัดแนมบ่เห็นได้นี่ สองสามหน่วยเมื่อกี้นี่หน่วยบักใหญ่ ฝนสิตกแล้วมันตกในแห่งฮ้อนพี่น้องเอ้ย แต่ส่วนมาก มันสิมีแต่พายุ ลมแหงนี่แตงอดต้นอดต้น ย่านตกคลอง ก็เลยเดินเร็วๆสิพาไปถ่ายฝาย ฝาย คลองส่งน้ำ ย่างดีก็ดีได้พี่น้องเอ้ย ย่างบดีก็ตก ฝายทางฝั่งพุ่นกระเจ้ากระปุกบักเถื่อฝนมืดมาแล้วพี่น้อง สิถ่ายคลิปจักหน่อย เพิ่นสิตัดหนาเพิ่นเลยบ่ได้ตัดสำหรับพี่อ้ายพี่ พี่ชาย เพิ่นย่านฝนตก โอ้บักแตงแล้วปลูกหลายได้งวดนี้ แตงกวา ฝาย ส่งน้ำ เราจะปลูก ปลูกหญ้าป่ะ ฝาย ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะพี่น้องมานามาสวน หน่วยบักแตง หน่วยบักใหญ่ หน่วยบักแตงพี่ชาย เดี๋ยวจะกินจักหน่วย หน่วยบักงาม หน่วยขี้ไล่ ชุดอันนี้ต้นบักถั่วแฮ แตงบักย่องบักแง่งกินหน่อยน้อยๆนี่ หน่วยใหญ่บ่กินละ แล้วแต่ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง พามาชมสวน ที่ย่างลงทางนี้ ที่เมื่อไปหน้าเจ้าของก็ยันฝนตก มืดอื้อตื้อตื้อมานะ ชมหัวชมสวน บรรยากาศดี เพิ่นปลูก กล้วยอ้อย ขม มันมันฮ้อนมักแต่มันอยากขม กล้วยเรา มักถั่ว สั่นก็ขอไฟย่าง นี่ให้นา สวนถั่ว เราก็พอได้ขายอยู่ได้มักถั่วมักเทียแล้ว มักม่วงหมดแล้วพี่น้อง ตัดหญ้าให้งัว บอกให้เราเก็บบักเขือเขือ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว นี่ เราตัดอยู่ทางใด ปื้นปื้นอยู่ทางใด ตัดหญ้าอยู่ทางไหน ถั่วแล้วก็ดกอยู่ได้ พี่ชายตัดหญ้า บักม่วงเราหล่น ยังอยู่ได โอ้โอ้โอ้ ม่วงเอา ดูวัว วัวงาม วัวสวย สงกรานต์ ดูวัวงามวัวสวย ตัดหญ้า พี่ชายตัดหญ้า มันก็ยืนเบิ่งเด้ บ่อปลาที่มันปลาเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง อยากเห่าหลายอยากเห่ากูหลาย สิได้เมื่อละพี่น้อง เบิ่งพยากรณ์ให้อ้ายก่อน มืดฟ้ามัวฝนมาแล้ว มืดมืดมา